มาสูงค่ะพี่น้องไปทางไลน์ลงตักกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสี่ค่ะ เมื่อได้ เฮาคามากันลองการซึก ย้อนสังเนี่ยเฮาหัน พี เอ็น โอ และซึกมันพึกเก็บซึกหาวเฮียง ตาตึกตาเกตเค ตะบดซึกมันให้อยู่ไรกว่าเที่ยง ขาวหึง อยู่ยามว่าพี่น้องค่ะตีเลย กำนั้นวันเมื่อไหร่ใครถามคนเมืองใดเอาไว้ เฮาตีเฮ็ดซึกมันห้าตีเฮ็ดซึกใด อยู่ดีกูก็เจียนจายก็วุ่นด้วย วันตั้งในคนเมืองใด คือใด ทางเยอะมาก คนเมืองใดคือใด เอาผูมัน เกิดปันลูกมันก็มีทั้งนำเบทั้งหลาย ทางว่ามันเขาเป็นคือเจ้าคือขุน และตีอุปเปิงพองงำเพียดดินกว่า กุ้ยหนามือนั่น จางเป็นไรกุ้ยมือในตีในมันเรียกลายมา ปีละอะไร มันก็ส่งลูกกว่าเห็นสิบตานย่อจางไรปุลงมาเนอ กวนหลงในดับซึกมาเนอเจในก็มีเอาไว้ ยานะเขียนะลีนะลูมัวว่ามันใน อันนี้ก็อยู่เดียวนี่คนเมืองว่นเมือมันเป็นขุนเมือง อุปเปิงพองงำเตียดโตยก็เนียนละ เมื่อเดียวมันจะจึงนั้นเงาลายมันเรียกลายมา อย่าเจียนจ้าอย่าปีวุ่นเหมือนกับ หมอความมันให้แก้นาเขียนา สัมแก้ทางว่าอยู่เหนือเปิ้นทางว่าแก้สีกุนาเมียเนี่ยไตใกล้วุ่น ไตทางอย่าดูเก่าวุ่นตีมันเส้นในก็ได้มีเอาไว้ ก็ในวันเมื่อได้ใครมาลาดว่า ลูกหลานไตเฮา อันอยู่คงเห็นสิบตันก็ดี อันอ่องเตียกระตุกเตียกระสูก็อย่าอยู่ในคู่ในเวียงจากกว่าเส้น น้ำนำมาได้เป็นนั่งลาเซียวห้าน้ำจางดนตีหลายหลายที่ อยู่ดีเมืองมันที่ไหนก็ได้มีเอาไว้ ปอยเฮ็ดซึกมัน ปอมันปีก็ไล่พ้นหลีเสยอยู่กับเจ้ามัน ปอยเฮ็ดซึกมัน ตีไล่เป็นใหญ่ตีไล่มีจันในตับซึกมัน ปอไล่กว่าตึกก็ตีไล่ เอาสายใจเสยหลู่ปันจื้อคือมันเขา เอออันในไต้วนด้วยดี อย่าไปวนกวัง ทางใหญ่คือมัน เพราะว่าเฮ็ดซึ่งมาในเงินเหลืองก็สูงเออ คือกองกลางก็มีเออเฮือหมินก็มีเออ เขาเป็นอาทุยาอย่าวนจังนะ มีกูเจกูลอง กุยกา วางคืนวางกองซุ่มตายก่อย ตีเมืองสนอยปอดของพี่น้องเขาเดียหันก็นั้นอย่าไปทางอย่าว่าเปิ้นมีคือมีเนอเป็นอาทุยาแก่การนั่นเว้ย เมื่อนั่นแม่นเมื่อนั่นจะ ใต้เวียงเขาในว่นดีๆ เฮ็ดซึกใต้ใน ปีกสมาอำไรกินลีนอนอุ่น เหมือนใส่ผ้าตรงเสียอยู่ล้อมบีหมองม่านเขา กุยกาเมื่อเฮาคาลูกในสินหลงใต้ ป้องว่าลูกหลานใต้ เป็นคนเมืองใต้ เฮ็ดการดัดใต้ คัดใจดัดใต้ อยากก็ดัดใต้ ตุกข้าก็ด่าวันมึงตากูเจ้าคือในสิ่งใด ตาสู่เจ้าวุ่นจริง อย่าไปวุ่นพิษวุ่นกวางเสียเลยทางอย่างซึกมันอยู่ดิกดิกจริง ปีนออกไปเวียงเขาเนี่ยฝากไว้ เมื่อพี่น้องใต้เฮาอยู่ปอดห้องก็เฮ็ดปอดห้องเลย อยู่ปอดจานก็เฮ็ดปอดจาน เหมือนของเสียวขึ้นได้ปิกสมาเขาเก็บซึกเสียตา ผู้มีปัญญาเขาตีละอยู่ห้องการดีสัง ตำวางไว้ตีแน่ๆอยู่ยาวพี่น้องค่ะอันใส่ใจลอง เงาลายลุกขึ้นลองนาซึกลองปางตึกลองเอาขึ้นแผ่นดินเนี่ยตีได้รู้อ่าน เลขปืนเผาของเสียวขึ้นจึงได้ ผู้มีปัญญามีน้ำกะดีสังเหตุนะ หมูเจน้ำคำกดขาย กุนลงหูปัง เล่าไก่ ตีไหลอันใต้เฮาคายอยู่ไว้ ป้อมใครมาเฮ็ดปอดจานก็เฮ็ดโคเขียว ป้อมใครก่อนแล้วโคเขียวก็มาปอดจานเฮามีตับซึกวันเมื่อไรเฮาสำดีกว่าเฮ็ดซึกมานั้นวันนั้นก็ไม่ได้เป็นการ ปีหน้าทั้งหลาย ปีในในวนด้วยดีๆ เมื่อหลังจุ้มแม่ผีโคเขียววันให้ หายใจว่าเดียมไร อยู่บ่เดียมรอด เมื่อว่าเขาเป็นป้องจู้หลังกันเออดูคอไปจุ้มนั่นจุ้มไรดูโทมันเสด็จติ๊กเกอร์เนี่ยเขาก็คมเปิ้นเสด็จมัง ยุ่มยำเนื้อกันว่า ทางที่เอ็นอีเขาเรียมพักหลัก ทางที่ในป้องจู้เขาเรียมหลักมัง ยุ่มยำกันโฮมกันจ่อยกันแล่ยุ่มยำว่าโคเขียวเป็นปีไอเสด็จติ๊กดิอุกันไรเหมือนปีไอกับน้องใจนี่ เพราะว่าเปียติ๊กก็ไรอ่ะเนี่ยเขาได้อยู่ดีนะเขาได้เก็บของดีในเขาวันนี้นะไว้กล้วยเรื่องสุดมันเป็นมา เมื่อเปลี่ยนมาก็โคเขียวยามบิดหลายภายหลายทางเอาไว้ ก็ไหนแต่ที่เอาขึ้นไหลเหมือนหนังน้ำสั่นอ่าเหมือนหนังวันตรงเหมือนหนังน้ำตูเหมือนหนังแสนหมี เมืองหลง น้ำคำเจอใน พอพี่ดอกข้ามเข้ามาปั่นเฮียง เอล พี พี โคเขียวเนี่ยเดี๋ยวเฮียงซึกที่เราเสียขีเปาขึ้นละ เอออันไหนขนาดมันอยู่ที่เฮียงคนมือ อันป่นมาได้มันป่นไหว กุ้ยน่ะเมื่อมันมีลองซื้ออยู่หรอเขาเขาสำเร็จเห็นอยู่เสียแล้วเฮียงซึก ขีบเอาขึ้นจีบเอาขึ้นที่ไหนล่ะเอ้ลองเต้ ปีนอกทั้งหลาย เอออันนั้นมันก็เปลี่ยนไว้ อยู่ที่เสียงไปเลยจ้างมือยายหันมา ปีนอกค่ะป้อนของทั้งสิ่งทั้งหลายป้อมเคยซึกโคเขียว ก็มาเฮซึกโคไล อยู่เยาว่าสันเจ้าตีวนที่ไหนเอาไว้ สังใครเฮ็ดซิโคเขียวก็ เฮ็ดโคเขียวแล จางเป็นสังเขาก็เป็นซึกได้มันเหมือน เขาก็ปองใจมา เขาก็หู้รู้มาว่าตกเป็นเครื่องมือเขาก็หู้รู้มาว่าเปิ้นเอาเฮ็ดโคเส ไต่เข้ามาในเมืองใด บางจุ่มเนี่ยยังมากินข้าวสารคนเมืองใด มาผูกยาซ้อมยาในกุนปอนสนินดังลำได้ดังไร ก็ไหนเขาหู้ว่าเป็นครูปันเปิ้นเมื่อไรเขาหู้รู้เสียลุกขึ้นมา เขาหลบปันเฮียงซึกโคเขียวเขามี ซึกดังลำดังหลายแต่เอาขึ้นดีอยู่ที่ ปอดของ ปองใจแหละ อย่าไปมุ่นกวัง นั่นแหละใครมาลาดว่า เฮ็ดละ ป้อมเฮ็ดซึกมันก็ตื้นเลยเฮ็ดซึกไต กุยกา ตีเรื่องเอา ตีเฮ็ดซึกโคลายห้าเฮ็ดซึกมัน พอเฮ็ดซึกมันจางไรโผมา จางไรเกิดบรรลุมัน จางไรเย็นเป็นจื้อคือมา เมื่อเลี้ยวโผสู่อมปู่เลยผงแดงมัน ลูกหลานสู่ก็สำเร็จสืบใส่ผ้าดวงเสด็จอมปู่กว่า ลีมือลีจานจองใจห้าเนี่ยว่วนได้เลยปืนไตคือไต กาปันเจ้าหอเสียงมือหมกขาวเมาเจ้าสื่อขังผ้าคือไตเปลี่ยนมาซะเนี่ยอมปู่นุ่งผ้าดวงเข้าเฮ็ด ผางห่างคือคน อ่ำใจ ปีน้องอะไร กับไหนวันได้หลีป้อเป็นคนใจ แก่ก็เปิ้นปันจันอันอีดอดกาว่าอ่องสิบตานห้าอ่องแต่กระตุกแต่กระสูของสู ไล่ไว้มันฮอริปันไว้กาบ่ได้ใจกิน ตายเตียนเตียนต่างก็เลยมา พอเสียงมาโดยสร้างวิญญาณว่าเปลี่ยนไต้ให้สิมาในเงือแก่มาในสำเร็จพิจาร โลเฮ็ดตั้งลงกาแค่บ้าง สามชื่อว่า ยังตึกกว่าเฮ็ดซิกมันอยู่ในมันก็การลาดเข้ามาเงือตึกเปียก พอมันเลียดในมันดิ่มกว่าเฮ็ดซิกมัน มันเด่นกว่าตายเตียนมัน มันเด่นกว่าเป็นเครื่องมือมัน ใครเฮ็ดซิกโคเขียวไว้เฮ็ดซิกโคเขียวไว้หรอกว่าเฮ็ดหยัง ซึกมันปีนั้นอะไร ใครเฮ็ดซิกโคไลก็มาเฮ็ดซิกโคไล ตั้งสองฝ่ายสองตั้งยามเดี๋ยวปีกสมาไล่เอาซิกกับเหมือนกัน ปีสมาคู่เขียวตีเอาจอกเอายอก อยู่ยามว่าเพราะเป็นคนมีปัญญาตั้งผู้ได้ก็เขาเลยมีดีอยู่ดีเศร้าเหมือนหนังลุงปองการห้าคู่สอนห้า ภายเครื่องจักรเขาห้าคู่เขียวก็อยู่ยามว่าเขาก็ได้ปันดีอยู่สู่เจ้าซึ่งนั้นเอาไว้ เหตุการณ์มันมันอะไรพอดีเหตุการณ์ในสิไต ปองอ่ะจึงจากเขาไหลพอดี อ้วนด้วยดี ไตวิ่งดังสิ่งทั้งหลาย อันสุยามทางเยงมัน อันสูซ่อนอยู่ได้พาตรงมัน อันสูเป่าเป่าสดๆเสอยู่บ้านจงมัน ขี่รถขี่ก้าขึ้นเตี่ยวเตียกว่า ใจอย่างมันเกียดเคียวหงลงบัน เสียงยาวสุดยาว เรียกตีอ่ำมีได้อ่ำปีนกว่าระยะวันดังอ่ะ วันเมื่อไหร่โหลเลิกเส้นดังดีพุ่นดา ลูกหลานสูโตสู ให้หู้ขึ้นว่าเฮาเนี่ยมันใจคือมัน เฮาเนี่ยเกิดในเมืองใดเกิดในแผ่นดินเยอะมาเป็นลูกเมได้ อาจุยายันกรุงเนปิโดเขามาอุบมากินเมืองจูเกียบ กาหน้าแหล่เฮาอยู่กว่าจอมเขาก้อยถึงขัดวันดีที่ได้เอาปิญญาตั้งหูไปวันไล่เฮ็ดไล่สร้างนำกันเฮาจ่อยในทับสิได้ สู่ได้วันที่ไหนกัน เออนี่ก็ฝากถึงใต้ดินเขา ปองใจอีหนึ่ง ฝากถึงคนใต้ต้งตื่นอีหนึ่ง ฝากถึงโคเขียวโคไล เฮ็ดการที่ตีอีหนึ่ง อังกฤษเขาว่าชัดดาวชัดดาวของว่าทางหลังบอกว่าปิดเมือง สามชื่อว่าอุบกันดีๆมันได้ลาดกัน อ่ำเอาบ่ไหน ชัดดาวมันก็ปิดเมืองหลีงามๆสิแล้ว ดีอ่ะ วันเมื่อไหร่พ่อโคเขียวมีน้ำกันพับดูเข้าเมืองขี่น้ำหลบันเข้า เอาซึกสู่กับเปิ้ลมันหมด นะ เมื่อหลังตั้งจ้านก็อยู่ร่อมผังโค้งห้าน้ำปางห้า ไปหับตอน จอยเหตุการณ์ซึ่งจานนี้จอยเหตุการณ์เพียนดินเนี่ยเฮาหลูกไว้เอาเมืองปืน เฮ็ดจังไหนเอาไว้ ซึกอำน้ำไม่ดีกว่านั่นเหรอพี่น้องทั้งหลาย อย่าปีปันมันหูกะ ปลาเนี่ยก็มันเข้าไส้นี่แน่ เพราะมันป่องมามันก็หลุดออก จ้า ก็ในแล้วเขาหลุมีไส้เขาหลุมีแนวมีขีหลุโมกาง เสียงว่าอย่างไรเราว่าชัดดาว พอเขาหมอเอาสิ่งนั้นได้หนูกันคือเฮียงสิ เอ้ยผีโคเขียววันให้ เมื่อเลี้ยวสูสัมปันคนเมืองใต้ปลายเขาเมืองขี คำพองในนอนคำขึ้นคำบ้าน แต่แหละในวิดีโอ ปีนั้นอะไร เออใครแก้ไม่ พอเขาตี เอาปลาตึ้งแน่เนี่ยเขาได้เตียงพายให้หาเอาเยอะฮะ เอ้ยสังไงมันมันได้เนี่ยปันมันโหเสียทำนี้ยอกละตีเฮ็ดถือละ แต่ในซึกคูเหมือนหูเสียงมันได้อยากไว้ เพราะเวลาที่ไหนในก้นเมืองอันปลายที่นั่นอันเพสิกะจังเสียนปลายไหลจากเมืองยายเอาไว้ อยู่ดีสุนโตได้ย้อนว่าเกิดมาจากไหนได้เป็นหีก็ ตึงอยู่กุ้ยปีใจอยู่ ปีนอนอะไร ย้อนว่า อำไรเกิดมาเหนือเพียนดินนั้นแล้วเลี้ยวก้นคอ เกิดมาก็หันจุ่มยิบกองกลางนับจุ่มห้องไหลน้ำมือได้ก่อนไหนที่ไหนอย่าว่ามันเป็นหน้าที่ ของคนกูก็แต่ได้คงมาเสียเฮ็ดสัก ชัดดาวเสียเอาอะไรดีๆโย ฝากถึงอาซีของเสียวขึ้นจึงได้ กวนไตอันมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ปอหลังยังเมา นะ คำพองมาเป็นปอเลี้ยงเล่าปะ คำพองมาเป็นสัตว์ที่ คำพองมาเฮ็ดกุนให้ คำพองมาสัมมาเกีย คำพองใน สัมปายลาว่าเมืองไทยเนี่ย ปอหลังเฮือนเขา คำพองมันมาอยู่ถึงอะนะ ถามว่าเมืองไทยเป็นเมืองเขาไอ้อ้ายอะไรไม่ใจอีสังนี่ กัดกัดเย็นเย็นนี่ก็มันก็ก็วนมาจังไหน นะ ก็ในได้ตีคิดถือเอาล่ะที่เมืองไทย สามเมืองใต้เราเดียวก่อนขอยอตีคิดถือล่ะเจื้ออันนำใจเจื้อจานั่นอำหลปันเขาเข้าเมืองใต้กัน เมื่อเป็นตึกตึกเมื่อเป็นยืมยืมเมื่อเป็นตุ้มตุ้ม เมื่อเป็นสุมสุม เมื่อเป็นจอยจอย กุยกะ เมืองใต้เราเดียวก่อนขอไว้ ปุ่งเตียกเหมือนกันเนาะเมื่อเร็วไปก่อนขอกำมาลังวิ่งตาขี้เล็กว่ากำมาลังตาซบเต็งว่า ตาสร้างว่า เป็นแถวเป็นแถวเจื้อได้แท้เท่าเตรียมได้ฮับกัน พี่น้องเขาคนได้ว่ากาปานเหมาเสตุงลึบตึกหลวงมองถึงเจียงไข่เช็คออกว่าที่ไต้หวัน เขมันก็ไปเข้าเมืองไทยเข้ามาในเมืองไทยกว่าเมืองมาเฮียงอ่ะใครเฮ็ดซึก ป้อมีเจ้านะในขี่เมืองหลวงเขานับปลาเขาให้เป็นขี่ตัวขาย ไอ้ว่าอยู่ยังกรุงที่ไหนไอ้มาอยู่เมืองไทยขี่ตัวขาย ก็ในแน่ เผยใครเป็นไต้ตัวขาย ก็ยืนขี่กัน โวผาดผงเป็นเนื้อ กวนผาดเจื้อ เป็นสัง อามลาดก็กูก็ แต่ยังได้ยินในดีหูดี ก็ไหน อันว่าเจ้าเก่าผู้นั่นเอาไว้กัน อันว่าเจ้าเก่าแก่สีนั่นเอาไว้กัน อันว่าเจ้าเก่าจันดิกสูงที่สุดนั่นก็เก็บไว้สิ เมื่อเร็วได้ที่ได้จอย จื้อจ้ะที่ได้ลาดตากูนั่นนำได้เฮ็ดตากูทั้งมึง ฝากพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยว่นที่ไหนเอาไว้ การเฮาห้อมเฮ็ดเปิ้นเดียว อย่าไปว่นผิดละลา วางแผนผิดชีวิตเปลี่ยน อินเดียวไว้ก่อนไรพี่น้องนะ ป้อมแผนการดีๆว่นดีๆกว่าเฮ็ดใน เมื่อนังไตดินเขาลูกเคียนเขาอันนี้มาของดิน มาเอาจะล้างมาก็สมัยเฮ็ดซึ่งมาอะไรน้ำมันเปียสิ่งก็หวยป้าจื้อป้าคือป้าลูกป้าหลานป้าโปป้ามีป้าปื้นปุ่มมันนายาเขา เฮ็ดซึ่งมาเนี่ยคือเราไม่ยื้อใจขึ้นมามันกวยดีนะคือละ เอออันไหนพี่น้องเขาวนได้ดี ฝากไว้ ไต อยู่เมืองไทย ไตอยู่เมืองมันอยู่เมืองลาวเมืองขี่ที่ละสิว่า อันนี้แล้วเมืองขี่ โคเขียวบุญพร หาลายไปเลย ได้เขาไม่ให้สิ ตีปันเขาสางเล่าสางเล่าอยู่ไอ้สัง เอออันอยู่ในเมืองไทย อันอยู่ในเมืองมาที่เราสิมาของเสียงที่สิ่งได้เอาบุญพ้นเลยอามโลปันล้มล้มลำลำ อยู่เกาอยู่ไม่เกาจ้าเมืองเขียนเนอ โลเฮสกัน สิบแปดถึงสี่สิบห้าอันนี้มันเป็นหน้าที่เยอะก็เป็นบุญพร แต่ไทยเขาสาวเอ็ดเปิ้นกว่าลงเส้นมาละเฮสิกหมดอิสราเอลเขาอเมริกันอเมริกันเขาเก็บซึกกุ้ยกับเปิ้นคู่หน้าที่จะได้เฮ็ดสิ ปีน้องทั้งหลาย เมืองละเฮ็ดซึก กุ้ยเฮ็ดแล้วครับมันมันเมียนเฮ็ดจุ่มแล้วครับมันเป็นพรดีที่ๆเนี่ยให้คนเมืองหมูอ้วนดีในเอาไว้ อย่าไว้ลมลาม อย่าไว้เมามาง เจนจาลีอย่าไปเป็นก้นหูโลกหาละป่นกว่าวันไหลวันนั้นอมีกาขันตาก้นนั้น กวนอ่ำเฮ็ดสังนั้นเป็นกวนอ่ำมีกาขัน ให้เฮาฮู้ซึ่งนั้นเอาไว้ ปันแหงของเสียวขึ้นที่ได้ ดับสิ่งใด ปีกสมาสู่เจ้าอำไรยอกอำไรติ เจ้า ตั้งหูปิญญาเส หลักให้กวนกูก็อันเกิดเดือแผ่นดินนั้นมีปูนพรทางเผยทางมันจอยกันหาทางการเจ้าจัดเป็นเราลีที่เดียวว่า กุยกะปาดีเมอสูงที่ได้เฮาค่ะปีสมาเขาจะลายเวียดลายเวียงลายตีลายยอกเวียดอื่นนั่นเวียงใน ปอกวนนั้นมีปิญญาเมื่อลูกเขียนเขาจะเนี่ยเขาได้ปันตีนางปันตื้อดังเสด็จตาได้เฮ็ดกว่าแต่ได้เอาขึ้น จึงได้ก้อนหรือจึงได้ ยืมย้ำว่าปฏิมาสูงจึงได้คู่เขียวเข้าค่าในมีเพียงการแต่ได้ใจจุ้มไม้พงเขาเมื่ออยู่ดีน้ำสักขึ้น อย่าดีควักหน้าที่อยู่ว่าในจึงได้เกาไข่เถียกไข่ถือจึงนั้นเปลี่ยนไรอันนี้อยู่ย้ำว่าคู่เขียวได้มีเพียงการแต่ได้ให้เขาเมื่ออยู่ขึ้นน้ำสัก พอปีจากนั้นป้อนของเฮเฮ็ดสึโคเขียวอยู่ดีเสียงไปหน่อยช่างนี่ไอ้ ใครมาสร้างร่างเนี่ยสักอย่างนั้นไหม ให้คนเมืองหู้ตัวอย่าบอกใจ อย่าพิษใจอย่าโกเหอย่าไม่ใจ เฮาเป็นคนยิงฮะเป็นคนใจ นางยิงยังก็เฮ็ดสิเฮาเป็นคนใจซ้ำหักตัวกูได้ กึ่งงามอยู่ห้าเกิดมาจากไหนให้ถามดูกับอ้วนอี ฝากแชร์เป็นเพียงไรกัน ก็อันหักก็ลี ก็อันจังก็อย่ากุ้ยนางเสียนไปหักสู่เจ้ากูก็เมื่อสุข